สวัสดีครับ วันนี้ลุงเพชรจะมาผสมปุ๋ยสูตร ยี่สิบเจ็ด สิบสอง หก เพื่อหว่านอ้อยกันนะครับ ก็จะมีแม่ปุ๋ยอยู่สามตัวนะครับ คือ หนึ่ง ยูเรีย สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ใช้ ยี่สิบสี่ โลนะครับ สอง แดบนะครับ สูตร สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ ใช้ สิบสาม โลนะครับ และ สาม สูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ใช้ ห้า โลนะครับ เมื่อเราได้สามตัวมาแล้ว เราก็ทำการผสมนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนหลายๆรอบเพื่อให้ปุ๋ยทั้งสามตัวเข้ากันได้ทั่วถึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยไม่เต็มสูตรนะครับ เพราะว่าจะขาดอยู่ แปด กิโล ชุดนี้จะได้หนึ่ง หนึ่งลูกนะครับ ก็คือ ห้าสิบ โล แต่มันจะขาดอยู่ แปด โลนะครับ ครับ ถ้าเราจะทำให้เต็มสูตรเราก็ไปนำปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าโดโลไมต์มาผสมเพิ่มอีก แปด กิโลนะครับ ก็จะได้ปุ๋ยเต็มสูตรพอดีนะครับ